สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอข้าวต้มน้ำวุ้นครับ ทานกับน้ำเชื่อมและขนุนใส่น้ำแข็ง หอมหวานเย็นชื่นใจครับ วิธีการทำไม่ยุ่งยากครับ นำข้าวเหนียวเขี้ยวงูมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแช่น้ำ แปด ชั่วโมง หรือจะค้างคืนไปเลยก็ได้ครับ ตัดใบตองกว้าง สามถึงสี่ เซน ยาวตามขนาดใบตองหรือ ยี่สิบสอง เซน จับใบตองเป็นกรวยแหลมแล้วใส่ข้าวเหนียวลงไปให้เต็ม อย่าให้มีรูครับ และพันใบตองไปตามแนวสามเหลี่ยม พันให้แน่นปิดรูตรงปลายให้สนิท ใบตองนำไปตากแดดให้อ่อนตัวก่อนแล้วจะพันง่ายครับ ถ้าใบตองสดใหม่ก็จะแตกง่ายและพันยากครับ ห่อเสร็จเรียบร้อยใช้ไม้จิ้มฟันเสียบไว้ก่อนครับ ถ้าทำทีละอันก็ใช้ไม้กลัดได้ วันนี้เราทำสามอันใส่ในไม้เดียวกัน เพื่อให้มีน้ำหนักเวลาต้มจะได้ไม่ลอยน้ำครับ หลังจากที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยจนข้าวเหนียวหมด ก็นำไปจัดวางลงในหม้อเตรียมต้มได้เลยครับ เรียงเสร็จเรียบร้อย เติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมเลยครับ ต้มไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับ ระหว่างนั้นถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำนะครับ ต้มไปจนครบเวลา นำข้าวต้มของเราไปน็อกน้ำเย็นครับ การน็อกน้ำเย็นจะได้ความเหนียวหนึบอร่อย ถ้าปล่อยไว้ให้เย็นเองจะใช้เวลานานครับ แช่น้ำเย็นสักระยะหนึ่งพอหมดความร้อนแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำครับ จากนั้นเราก็มาทำน้ำเชื่อมกันครับ ใส่น้ำเปล่า น้ำตาลทรายและใบเตยลงในหม้อครับ เปิดเตาต้มไปเรื่อยๆครับ จนเดือดและน้ำตาลละลาย ก็ปิดไฟรอให้เย็นครับ ข้าวต้มน้ำวุ้นหอมนุ่มหนึบพร้อมรับประทานแล้วครับ เสิร์ฟพร้อมน้ำเชื่อม และที่ขาดไม่ได้คือขนุนหั่นชิ้นครับ ทานคู่กันเข้ากันได้ดีมากเลยครับ สุดท้ายอย่าลืมโรยด้วยน้ำแข็งนะครับ หอมหวานเย็นชื่นใจ หายเหนื่อยแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ